เลิกจ้างไม่ทันตั้งตัว พนักงานร้องกระทรวงแรงงาน นายจ้างไม่จ่ายชดเชย เคว้งชีวิตไร้ทางออก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มลูกจ้างบริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน ได้รวมตัวกันบริเวณกระทรวงแรงงาน เพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนถึงนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หลังจากต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการเลิกจ้างกระทันหัน โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ส่งผลกระทบต่อพนักงานจำนวน แปดร้อยห้าสิบเก้า คนอย่างรุนแรง เหตุการณ์ดังกล่าวเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัทประกาศปิดกิจการด้วยเหตุผลที่อ้างว่า เกิดจากปัญหาทางการเงินและการขาดสภาพคล่อง ส่งผลให้พนักงานทั้งหมดต้องตกงานในทันที โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป นายจ้างของบริษัทให้คำมั่นว่า จะจ่ายเงินชดเชยแก่พนักงานที่ถูกเลิกจ้างตามกฎหมาย แต่การดำเนินการชดเชยถูกแบ่งออกเป็น สาม งวด ได้แก่งวดแรกในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพนักงานจะได้รับเงินชดเชย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินทั้งหมด งวดที่สองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และงวดสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงกำหนดการจ่ายงวดแรก กลับไม่มีการดำเนินการจ่ายเงินชดเชยแต่อย่างใด สร้างความเดือดร้อนและความไม่พอใจให้กับกลุ่มพนักงาน ที่เดิมก็ต้องประสบปัญหาทางการเงินและความไม่แน่นอนในชีวิตอยู่แล้ว นายวิรศักดิ์ รุภา ประธานสหภาพแรงงานยานภัณฑ์ ได้นำพนักงานกว่า สองร้อย คนมายื่นหนังสือร้องเรียน ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อขอให้ช่วยเร่งรัดให้นายจ้างดำเนินการจ่ายเงินชดเชยตามที่ตกลงไว้ นายวิรศักดิ์กล่าวว่า การเลิกจ้างครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ส่งผลให้พนักงานจำนวนมากไม่สามารถเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ได้ทัน หลายคนยังไม่สามารถหางานใหม่ได้ และต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เช่นค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าเล่าเรียนลูก และค่าครองชีพอื่นๆที่เพิ่มสูงขึ้น หนึ่งในพนักงานที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งเป็นชายวัย ห้าสิบสอง ปีจากจังหวัดสุรินทร์ กล่าวว่าเขาทำงานในบริษัทนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปี และเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องดูแลภรรยาและลูก เขาเล่าว่าเงินชดเชยที่บริษัทสัญญาไว้นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเขาวางแผนจะนำเงินนั้นกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเกิด แต่เมื่อเงินชดเชยไม่ถูกจ่ายตามกำหนด ทำให้เขารู้สึกหมดหนทางและไม่สามารถหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ ด้านนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ให้คำมั่นหลังจากรับหนังสือร้องเรียนว่า กระทรวงแรงงานจะดำเนินการทุกวิถีทาง เพื่อช่วยเหลือพนักงานที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ โดยจะเรียกผู้บริหารของบริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน มาทำการเจรจาและเร่งรัดให้จ่ายเงินชดเชยตามที่ตกลงไว้กับพนักงาน พร้อมทั้งให้คำแนะนำแก่พนักงานที่เดือดร้อนให้เขียนใบคำร้อง เพื่อขอรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในระยะสั้น นอกจากนี้ นายพิพัฒน์ยังแนะนำให้พนักงานที่ตกงานขึ้นทะเบียนเป็นผู้ว่างงาน ตามมาตรา สามสิบสาม กับกองทุนประกันสังคม เพื่อรับสิทธิประโยชน์ที่จะช่วยเหลือในช่วงที่ยังหางานใหม่ไม่ได้ โดยพนักงานจะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเดิม เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ซึ่งเป็นสิทธิที่แรงงานทุกคนควรได้รับตามกฎหมาย กระทรวงแรงงานยังเน้นย้ำถึงความพร้อม ในการจัดหางานใหม่ให้กับพนักงานที่ตกงาน โดยจะทำการจับคู่พนักงานกับบริษัทที่ต้องการแรงงานในสายงานเดียวกัน ผ่านกรมการจัดหางานซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลด้านนี้โดยตรง ทั้งนี้นายพิพัฒน์ยังระบุว่ากระทรวงจะเร่งดำเนินการอย่างรวดเร็วที่สุด เพื่อให้พนักงานที่ได้รับผลกระทบสามารถกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อีกครั้ง ปัญหาการเลิกจ้างกระทันหันครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบาง ในระบบการคุ้มครองแรงงานของไทย แม้ว่าจะมีกฎหมายและกองทุนต่างๆ ที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในยามวิกฤต แต่กระบวนการดำเนินการและความล่าช้าในการแก้ไขปัญหา อาจสร้างความเดือดร้อนให้กับแรงงานมากกว่าที่ควรจะเป็น สำหรับพนักงานของบริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน ซึ่งถูกเลิกจ้างในครั้งนี้ หลายคนยังคงรอคอยคำตอบที่ชัดเจนจากนายจ้างว่า จะดำเนินการจ่ายเงินชดเชยเมื่อใด ขณะที่อีกส่วนหนึ่งกำลังดิ้นรนหางานใหม่ เพื่อหารายได้มาดูแลครอบครัว เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงปัญหาส่วนบุคคลของพนักงานที่ตกงาน แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับการบริหารจัดการแรงงาน ในภาวะวิกฤตของประเทศไทยในอนาคต กระทรวงแรงงานยังคงติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โดยหวังว่าความพยายามในการเจรจา และการดำเนินการตามกฎหมายจะช่วยคืนความยุติธรรม และบรรเทาความทุกข์ยากของพนักงาน แปดร้อยห้าสิบเก้า คน ที่ต้องตกงานรับปีใหม่ยังไม่ทันตั้งตัว